สวัสดีครับท่านผู้ฟัง สามก๊กฉบับเร่งรัดของเราก็มาถึงตอนที่ 17/2 ชื่อตอนว่าผจญภัยร้ายม่านก๊ก ความเดิมตอนที่แล้วเบ้งเฮกได้ออกรบด้วยตัวเองกับขงเบ้ง และแตกพ่ายถูกทหารของขงเบ้งจับได้ ขงเบ้งเจรจาให้เบ้งเฮกยอมจำนนทั้งหมด เบ้งเฮกไม่ยอม อ้างว่าขงเบ้งใช้วิธีที่ไม่เป็นธรรม ขงเบ้งว่าจะปล่อยเบ้งเฮกให้มารบกันใหม่ เบ้งเฮกรับปากว่าหากแพ้อีกรอบหนึ่งก็จะยอมสวามิภักดิ์ตลอดไป ท่านได้เห็นยุทธศาสตร์ใหม่ของขงเบ้งคือไม่ยอมฆ่าเบ้งเฮก และในเรื่องนี้ทั้งหมด ขงเบ้งได้จับและก็ปล่อยเบ้งเฮกไปถึง7ครั้ง ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าขงเบ้งทราบว่าภายในเมืองของม่านก๊กนี้ มีสิ่งลี้ลับมีพยันตรายไม่ว่าจากธรรมชาติและสัตว์ร้ายหรือภูตผีปีศาจอีกเยอะแยะมากมาย ดังนั้นการรบในที่ของศัตรูกับการรบในที่ที่เราถนัดจึงเป็นสิ่งที่น่าพิจารณาขงเบ้งก็เลยเลือกเอาที่ที่คุ้นเคยนั่นก็คือที่ที่อยู่ข้างนอกไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ไม่เป็นดินแดนของศัตรูซึ่งศัตรูจะมีความชำนาญกว่าดังนั้นการปล่อยให้เบ้งเฮกกลับไปก็เหมือนกับไปเตรียมไปรวบรวมกำลังที่เหลือออกมารบในพื้นที่ที่ขงเบ้งมีความชำนาญมากกว่า หรือว่าขงเบ้งถนัดดังนั้นจึงต้องปล่อยไปครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อให้กลับออกมารบใหม่ อีกอย่างก็คือม่านก๊กหรือเบ้งเฮกนี้ไม่ใช่ศัตรูหลักของขงเบ้ง ดังนั้นขงเบ้งจึงอยากจะได้มาเป็นพรรคพวกหรือมาเป็นพันธมิตรเสียมากกว่าเพราะศัตรูหลักของขงเบ้งก็คือวุยก๊กหรือโจโฉและง่อก๊กซุนกวนต่างหาก ในตอนที่ 17/2 ชื่อตอนว่าผจญภัยร้ายม่านก๊ก กล่าวคือเมื่อขงเบ้งปล่อยเบ้งเฮกไปจนเบ้งเฮกต้องหลบหนีเข้าไปอยู่กับชนเผ่าอีกชนเผ่าหนึ่ง ขงเบ้งก็จำต้องยกทัพตามเข้าไปตีเบ้งเฮกในดินแดนที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็เจอสิ่งที่พิสดารอันตรายมากมาย การจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้ เบ้งเฮกครั้นเมื่อถูกปล่อยตัว ก็กลับไปถึงค่าย ได้กล่าวกับบรรดานายทหารของตัวเองว่าขงเบ้งจับข้าพเจ้าได้ เมื่อถึงตอนกลางดึกข้าพเจ้าได้แหกกรงขังออกมา ฆ่าทหารของขงเบ้งเสีย10 คน แล้วก็เล็ดลอดออกมาเจอกองสอดแนม ก็ได้ฆ่ากองสอดแนมและแย่งชิงเอาม้า ขี่หนีกลับมาได้ ก็โม้ให้ทหารของตัวเองฟัง ทหารทั้งปวงของเบ้งเฮกได้ฟังก็พากันดีใจ แห่เบ้งเฮกข้ามแม่น้ำลกซุยกลับไปเข้าค่าย ที่ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาบ่อเงิน ดีอกดีใจก็ถึงกับแห่ไปเลยทีเดียว เบ้งเฮกสั่งให้ระดมพลเตรียมรบกับขงเบ้งเป็นการใหญ่ ต่อหน้านายทหารทั้งหลายเบ้งเฮกได้ปราศัยว่าขงเบ้งนั้นเป็นคนเจ้าปัญญา มีกลอุบายต่างๆมากมาย พวกเราต้องระมัดระวังให้ดี อย่าให้ตกหลุมพรางขงเบ้งเป็นอันขาด เพราะขงเบ้งนั้นใช้กลยุทธ์ในการยุแย่ยุแยงตะแคงรั่วให้พวกเราผิดใจกันข้อเสียเปรียบของขงเบ้งนั้นก็คือขงเบ้งเดินทางมาไกลเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ประกอบกับไม่คุ้นชินกับอากาศซึ่ง ร้อนและอบอ้าวมาก ร่างกายของทหารก็อ่อนแอเจ็บป่วย การขนส่งเสบียงก็ทำได้ยากเพราะต้องเดินทางมาไกล นอกจากนั้น พวกเราก็ยังมีปราการธรรมชาติคือแม่น้ำลกซุยเป็นด่านอันสำคัญป้องกันข้าศึกไว้ ก็ให้พวกเราจงไปเอาเรือเอาแพ จากฝั่งโน้นมาไว้ฝั่งนี้ให้ทั้งหมดทั้งสิ้น และก็ทำการขุดพูนดินขึ้น ริมตลิ่งแล้วก็ให้เตรียมพลเกาทันขึ้นประจำการไว้อย่างพร้อมพรัก อย่าเพิ่งออกไปต่อตีขงเบ้งให้รอดูท่าทีอยู่ก่อน ฝ่ายขงเบ้งได้ยกทัพมาถึงฝั่งแม่น้ำลกซุย เห็นน้ำไหลเชี่ยวเรือแพก็ไม่มี การป้องกันของเบ้งเฮกซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ดูเข้มแข็งนักประกอบกับอากาศนั้นร้อนอบอ้าวมากทหารไม่มีความคุ้นชินก็อิดโรยจากการเดินทางมิได้เป็นอันคิดที่จะสู้รบ ขงเบ้งจึงตั้งค่ายลงคนละฟากน้ำแล้วให้ทหารพักผ่อน จัดกำลังเข้าตรึงกันไว้ ต่อมาขงเบ้งได้สั่งให้ม้าใต้คุมทหาร 3,000 คน ลักลอบข้ามแม่น้ำไปตัดเสบียงของเบ้งเฮกในแนวหลัง ทหารนั้นได้ถอดเสื้อผ้า ลงลุยข้ามแม่น้ำในบริเวณที่น้ำไม่ไหลเชี่ยวและก็มีความตื้นเมื่อทหารเดินลุยไปถึงกลางแม่น้ำพลันก็หมดแรงล้มลงทุกคน พอลากตัวขึ้นมาบนฝั่งก็มีเลือดไหลออกมาทางปากและจมูกทหารของม้าใต้ทั้งหมด 3,000 คนนั้นตายไปถึงครึ่งหนึ่งคือ 1,500 คนม้าใต้นั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกด้วยไม่ทราบสาเหตุ จึงรีบส่งม้าเร็วไปรายงานให้ขงเบ้งทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าว เมื่อขงเบ้งทราบก็ถึงกับตกตะลึงและพิศวงงงงวยกับเรื่องที่เกิดขึ้น นี่ก็เป็นอันตรายหรือภัยอันแรกที่กองทัพของขงเบ้งได้พบเจอ เมื่อคิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะทำอย่างไรได้วิธีที่ดีที่สุดก็คือหาข้อมูลจากพื้นที่นั่นก็คือถามชาวบ้านบริเวณนั้น เมื่อมาใต้ได้ตัวของชาวบ้านก็จึงสอบถาม ชาวบ้านให้การว่า แม่น้ำลกซุยนี้ มีสิ่งอันตรายและพิสดารอยู่มากมายหลายประการ สิ่งที่พวกท่านพบเจอนั้นก็คือเมื่ออากาศร้อนมากๆใต้แม่น้ำนั้นก็จะเกิดมีไอพิษ และจะล่องลอยแทรกน้ำขึ้นมาส่วนหนึ่งก็เป็นไอ อีกส่วนหนึ่งก็ละลายไปกับน้ำอยู่ในน้ำเป็นพิษ ใครได้สูดดมกลิ่นหรือดื่มน้ำนี้เข้าไป จะต้องเสียชีวิตทุกคน ยิ่งอากาศร้อนมากเท่าใดพิษก็จะรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น การข้ามแม่น้ำ ก็ทำได้โดยการต้องรอให้อากาศเย็นลงจนถึงระดับหนึ่ง ไอพิษก็จะไม่เกิดขึ้นไม่ระเหยขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็เป็นอันตรายสิ่งแรกนะครับที่ทางผู้แต่งได้จัดขึ้นมาเพื่อให้มีสีสันให้ขงเบ้งได้ผจญภัย ไปในดินแดนม่านก๊กแห่งนี้ไม่ทราบว่าชาวบ้านบอกว่าอันนี้เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มหรือเปล่า เพราะหลังจากนั้นก็จะมีอีก 2-3 เหตุการณ์ซึ่งก็แปลกพิสดารไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เมื่อม้าใต้รู้วิธีข้ามแม่น้ำแล้ว ขงเบ้งจึงสั่งให้เพิ่มทหารให้อีก500คน ก็น้อยกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตายไป 1,500 เพิ่มให้อีก500ก็ถือว่าเพิ่มนิดเดียว แล้วก็ข้ามแม่น้ำไปได้และเข้าตีสกัดกองเสบียงของเบ้งเฮก มีทหารเอกของเบ้งเฮกชื่อสุนาได้ทำการเข้ารบกับม้าใต้แต่ม้าใต้สามารถเอาชนะได้เบ้งเฮกโกรธมากหาว่าสุนาเป็นใจให้กับขงเบ้ง ลงโทษให้โบยสุนา100ที สุนานั้นคิดแค้นใจ พอตกกลางคืนเบ้งเฮกนั้นเสพสุราไม่รักษาความปลอดภัยไม่ระมัดระวังตัว จึงโดนสุนาพาทหารบุกเข้าจับตัวเบ้งเฮกมัด แล้วก็ลงเรือข้ามฟากส่งมาให้ขงเบ้งขงเบ้งให้เอาตัวเบ้งเฮกมาสอบสวน เบ้งเฮกก็อ้างว่าขงเบ้งไม่ได้ใช้ฝีมือใดในการรบเลยเป็นเพียงแต่สุนาคิดทรยศตนเองแล้วก็เข้ามาจับตัวส่งให้ขงเบ้งเท่านั้นขงเบ้งจึงหัวเราะและบอกว่าไม่เป็นไรก็จริงอย่างที่ท่านพูดเราก็จะปล่อยท่านไปอีกเป็นครั้งที่สองให้ท่านนำทัพนำทหารกลับมารบเราอีกถ้าหากว่าท่านแพ้ท่านก็ต้องยอมสวามิภักดิ์กับเรา เบ้งเฮกก็รับคำ ขงเบ้งก็จัดให้มีการเลี้ยงโต๊ะ จนอิ่มหนำสำราญแล้วก็ปล่อยตัวเบ้งเฮกไป เบ้งเฮกนั้นเมื่อกลับไปอีกครั้งจึงวางแผนกับน้องชายชื่อว่าเบ้งฮิว ออกอุบายแซงว่าจะสวามิภักดิ์กับขงเบ้งโดยให้เบ้งฮิว เอาของบรรณาการมามอบให้ขงเบ้งและแจ้งอีกว่าอีก 2-3 วันเบ้งเฮกจะตามออกมาพบขงเบ้ง เมื่อขงเบ้งทราบจึงได้สั่งให้มีการจัดโต๊ะเลี้ยงแก่เบ้งฮิวและทหาร100 คน เมื่อตกเย็นเบ้งฮิวหลังจากที่ได้สอดส่องสอดแนมภายในค่ายของขงเบ้งแล้วก็แอบส่งทหาร2 คน โดยลักลอบกลับไปบอกให้เบ้งเฮกว่า ขงเบ้งนั้นเชื่ออย่างสนิทใจ ว่าเบ้งเฮกนั้นจะสวามิภาพมิได้วางกำลังเตรียมพร้อมแต่อย่างใดปล่อยปละละเลยละหลวม แล้วก็บอกว่าคืนนี้สองยามก็นัดให้เบ้งเฮกนำกำลังเข้าโจมตีค่ายขงเบ้งก็บอกว่าน่าจะได้ชัยชนะโดยไม่ยากนัก เมื่อเบ้งเฮกทราบก็รับคำ ครั้นถึงเวลาสองยามเบ้งเฮกก็นำกำลังทหาร 30,000 คน ทยอยข้ามแม่น้ำเข้าตีค่ายขงเบ้ง พอไปถึงก็เห็นประตูค่ายเปิดอยู่ไม่มีทหารแม้แต่คนเดียวจึงนำกำลังเข้าไปในค่ายพบว่าเบ้งฮิวและลูกน้องได้ถูกวางยาพิษอยู่เบ้งเฮกเห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบพาตัวเบ้งฮิวออกมาจะรีบกลับถอยข้ามแม่น้ำพลันก็มีเสียงกลองศึกดังสนั่นหวั่นไหวทหารขงเบ้งนั้น รุมเข้าตีเบ้งเฮกทุกด้านทุกทางทหารเบ้งเฮกตกใจแตกหนีตายกันเป็นโอลหม่านเบ้งเฮกนั้นรีบหนีลงเรือแจวออกไป เมื่อมาถึงกลางแม่น้ำทหารที่แจวเรือนั้นเป็นทหารที่ขงเบ้งได้ซ้อนกลวางตัวไว้ก็เข้าจับเบ้งเฮกมัด แล้วก็นำตัวส่งมาคืนให้ขงเบ้ง ขงเบ้งเมื่อเผชิญหน้ากับเบ้งเฮกก็หัวเราะยิ้ม ก็บอกว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะ เบ้งเฮกยังจะไม่ยอมอีกหรือเบ้งเฮกก็อ้างเหตุผล ต่างๆนานาเอาแต่จะคิดได้ขงเบ้งจึงได้พูดสั่งสอนเบ้งเฮกไปว่า นี่เป็นการโดนจับถึง3 ครั้งโดนจับบ่อยๆนี่ก็ไม่ใช่เรื่องดี ถึงแม้ว่าขงเบ้งไม่ฆ่าตัวเบ้งเฮกเองก็จะเสื่อมศรัทธาต่อลูกน้อง ไม่เป็นการดีแต่อย่างไรนะ แล้วขงเบ้งก็ปล่อยตัวเบ้งเฮกอีกเป็นครั้งที่3เบ้งเฮกนั้นครั้งนี้กลับไปถึงราชธานีเงินแขก็คิดแค้นใจขงเบ้งเป็นที่สุดเพราะไม่สามารถที่จะเอาชนะขงเบ้งได้จนด้วยปัญญาจึงได้ให้คนนำของกำนันไปชักชวนหัวหน้าเผ่าต่างๆให้ส่งกำลังรบส่งอาวุธเข้ามาร่วมรบเบ้งเฮกนั้นได้มีกำลังพลเพิ่มขึ้นอีก 10,000 คน และมีทหารเอกจากเผ่าต่างๆเข้าร่วมอีกเป็นจำนวนหนึ่งจึงยาตราทัพเข้าประชิดแนวรบของขงเบ้งที่แม่น้ำเสียงหยี แต่ขงเบ้งเพียงแต่ตั้งค่ายอยู่ในค่ายไม่ยอมออกรบกับเบ้งเฮก เบ้งเฮกคอยทีท่าอยู่เป็นหลายวัน นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งในเมื่อทหารฝ่ายตรงข้ามกำลังเข้มแข็งคึกคักมีจิตใจฮึกเหิมอยากจะสู้รบแต่อีกฝ่ายนั้นไม่ยอมออกมาสู้เก็บตัวเงียบอยู่ในค่ายก็ทำให้ฝ่ายที่คึกคักเข้มแข็งอยู่ข้างนอกนั้นก็หงอยเหงาลงไปเมื่อเวลาผ่านไปก็ปล่อยให้ละหลวมไม่พิทักษ์ป้องกันอย่างดีก็เป็นโอกาสให้ฝ่ายที่ตั้งอยู่ในค่ายนั้นออกมาสู้รบและบางครั้งหรือหลายครั้งก็สามารถเอาชนะได้ มีอยู่คืนหนึ่งขงเบ้งให้จุดไฟไว้ในค่ายให้สว่างไสว ประหนึ่งว่ากองทัพยังอยู่ข้างในแล้วแอบยกทหารออกไปซุ่มทำกลยุทธ์อยู่ข้างนอก จนรุ่งเช้าเบ้งเฮก สั่งให้กองสอดแนมไปดูในค่ายขงเบ้งก็ไม่เห็นทหารแม้แต่คนเดียว ก็รู้ว่าขงเบ้งนั้นได้จุดไฟหลอกเบ้งเฮกไว้เบ้งเฮกเมื่อพิจารณาร่วมกันก็คิดว่า ขงเบ้งนั้นมีความจำเป็นเร่งด่วนจึงได้ยกทัพอย่างเร่งรีบเมื่อคิดตกลงใจกันเป็นอย่างนั้นแล้วเบ้งเฮกจึงได้พาทหารติดตามตีกองทัพขงเบ้งซึ่งอันนี้ก็เข้าทางขงเบ้งหรือว่าเสียกลรู้ขงเบ้งเมื่อเบ้งเฮกรีบยกทหารติดตามไปก็ถูกซุ่มโจมตีเสียหายเป็นอันมากตัวเบ้งเฮกนั้นต้องพยายามหนีเอาตัวรอด แล้วก็ไปตกในหลุมดักซึ่งขงเบ้งได้ทำไว้จึงทำให้ถูกจับอีกเป็นครั้งที่สี่และก็เป็นอย่างทุกครั้งขงเบ้งก็เข้ามาเจรจาปราศัยแล้วก็ปล่อยไปทั้งเบ้งเฮกผู้เป็นพี่และเบ้งฮิวไปทั้งสองคนโดยได้บอกกับเบ้งฮิวในที่ลับว่า เบ้งเฮกนั้นเป็นคนมีทิฐิมากช่วยเตือนสติด้วยจะพากันตายเสียเปล่าให้ยอมสวามิภักดิ์เสีย เมื่อกลับไปเบ้งฮิว ผู้น้องก็ได้ชวนเบ้งเฮกว่าเราควรจะหนีไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวก่อน เพื่อจะได้คิดหาวิธีต่อสู้กับขงเบ้ง โดยเบ้งฮิวนั้นได้รู้จักกับโต้สู้ ซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่าตั้งอยู่บนเขาอิมตองสัน ซึ่งเป็นเขาที่สลับซับซ้อนยอกย้อนเดินยากลำบาก สุดที่บุคคลธรรมดาจะดั้นด้นไปถึงได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเบ้งเฮกก็ตกลง เบ้งฮิวจึงส่งสัญญาณไปให้กับโต้สู้ เมื่อไปถึงทางเข้าโต้สู้ก็ได้ออกมารับ และกล่าวกับเบ้งฮิวว่าที่แห่งนี้จะไม่มีใครเข้ามาได้ เป็นที่ซับซ้อนยอกย้อน และมีอันตรายมาก ที่อยู่ของโต้สู้นั้น มีทางเข้าอยู่สองทาง ซึ่งโต้สู้บอกว่า ทางที่หนึ่งก็คือทางที่ข้าพเจ้าออกมารับท่านนี้ เป็นทางราบมีน้ำท่าบริบูรณ์ใช้อาบกินได้ แต่เป็นทางที่แคบมาก ถ้าหากเราเอาหินถมปิดเสียก็ไม่สามารถเข้าได้แล้ว ส่วนอีกทางหนึ่งเป็นทางชัน แคบมากและสุดแสนจะอันตราย มีสัตว์ร้าย แมลงร้ายชุกชุมมาก ใครผ่านไปนั้น จะเป็นไข้ป่าทุกคน เว้นแต่จะผ่านไปช่วงบ่ายถึงเย็นเท่านั้นถึงจะปลอดภัย และน้ำทุกแห่งเป็นพิษใช้กินและอาบไม่ได้เลย ตลอดเส้นทางนั้นมีน้ำพุพิษ4แห่ง นี่ก็คือสิ่งที่โต้สู้เจ้าเมืองพิสดารแห่งนี้ก็ได้ อธิบายเล่าแจ้งแถลงไขให้สองพี่น้องคือเบ้งเฮกและก็เบ้งฮิวฟัง ท่านลองฟังดูนะครับว่า มีอันตราย จากน้ำพุ4แห่งนี้อย่างไร น้ำพุแห่งที่หนึ่งมีชื่อว่าน้ำพุใบ ถ้าใครลงไปกินก็จะพูดไม่ได้ ทันทีและก็จะตายภายใน3วัน ก็ถือว่าร้ายกาจอยู่เหมือนกัน ไปอีกก็จะเจอน้ำพุแห่งที่สองเรียกว่าน้ำพุร้อน ซึ่งจริงแล้วน้ำไม่มีความร้อน แต่ว่าถ้าใครได้กินหรืออาบเข้าไป เนื้อจะหลุดออกจากกระดูกและก็ตายทุกคน ก็น่ากลัวไม่แพ้น้ำพุแห่งที่หนึ่ง ยังไม่พอแค่นี้ น้ำพุแห่งที่สามเรียกว่าน้ำพุดำ แต่น้ำจะไม่ใช่สีดำจะเป็นสีเขียวใส แต่ว่าน้ำนี้หากถูกตัวใครเข้าไป ก็จะเป็นพิษเผาผิวทำให้สีดำไปทั้งตัวและก็ตายไปในที่สุดก็อันตรายไม่แพ้กันสุดท้ายก็คือน้ำพุแห่งที่สี่เรียกว่าน้ำพุเย็น ก็มีทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งดำทั้งใบนะฮะ โดยอธิบายว่าน้ำพุเย็นนี้ใครได้อาบหรือกินเข้าไปก็จะเย็นหนาวสะท้านไปทั่วร่างกาย จะทำให้ร่างกายกระปลกกระเปลี้ยอ่อนแอลงจนตายในที่สุด ก็สรุปได้ว่าทั้งสี่แห่งน้ำพุนี้ก็คือตายไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำที่ดีเลยมีแต่น้ำพิษทั้งนั้น เมื่อโต้สู้อธิบายจบลงเบ้งเฮกได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจเป็นที่สุดว่าตัวเองนั้นมาถูกที่แล้วจะขออยู่พักตรงนี้สักพักหนึ่งหาวิธี ได้แล้วจะกลับออกไปสู้ขงเบ้ง ฝ่ายขงเบ้งเมื่อตั้งทัพอยู่นานไปหลายวันไม่เห็นความเคลื่อนไหวของเบ้งเฮก ก็ส่งให้ทหารไปสอดแนม ก็รู้ว่าเบ้งเฮกนั้นได้หลบไปอาศัยอยู่กับโต้สู้ จึงให้อองเป๋งคุมทหารออกไปสำรวจทางเพื่อที่จะเข้าตามไปจับหรือตามไปรบกับเบ้งเฮกอีกทหารอองเป๋งไปเจอน้ำพุแห่งที่หนึ่งใสสะอาด เมื่ออากาศร้อนเช่นนี้ทหารก็อดไม่ได้ลงเข้าไปล้างไม้ล้างมือแล้วก็ตักมาดื่มกินบ้างก็อาบแต่เมื่อทหารคนใดที่กินน้ำไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปทุกคนเป็นใบ้หมดอองเป๋งตกใจมาก จึงรีบส่งข่าวมาถึงขงเบ้งขงเบ้งก็พิศวงงงงวยว่าเจอแม่น้ำมีพิษแล้วยังไม่พอยังมาเจอน้ำที่กินไปแล้วพูดไม่ได้อีกขงเบ้งจึงลงทุนมาสำรวจตรวจสอบด้วยตนเอง ด้วยสติปัญญาของขงเบ้งนั้น ไม่ธรรมดามีไหวพริบเป็นยอด เมื่อไปถึงขงเบ้งก็ได้สังเกตสิ่งแวดล้อมทั้งหมดก็ปรากฏว่า ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เห็นสรรพสัตว์ใดๆไม่ว่านกว่าหนู หรือสัตว์อื่นใดเลยเงียบเชียบ วังเวง ก็รู้ได้ว่าน้ำแห่งนี้หรือน้ำบริเวณนี้เป็นพิษสิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ไม่ได้จึงได้หาชาวบ้านมาถามเพื่อจะหาข้อมูล ได้พบกับชายแก่ท่านหนึ่งมีบุคลิกลักษณะที่ดีแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอันแพงมีราคาชายชราผู้นั้นได้บอกว่า น้ำแห่งนี้เป็นพิษทั้งหมดแต่ถ้าหากท่านเดินต่อไปอีกสักพักก็จะเจอลำธารที่มีชื่อว่าบ้านอันอยู่ไม่ไกลที่นั้นมีอาสมฤาษีที่ด้านหลังของอาสมจะมีต้นไม้ชื่อต้นหุยเหียบมีใบที่สามารถแก้พิษไข้ป้องกันไข้ป่าได้ และหลังอาสมแห่งนี้ก็จะมีน้ำพุอีกแห่งหนึ่งน้ำพุนี้สามารถแก้พิษน้ำพุอื่นๆได้ทั้งหมดขอให้ท่านจงไปดำเนินการตามที่บอกนี้ขงเบ้งเมื่อได้ฟังดังนั้นก็กล่าวขอบคุณ ชายชราผู้นั้นหลังจากนั้นชายชราก็เดินเข้าป่าหายตัวไป ก็ออกไปในทำนองว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาแปลงกายเข้ามาบอก วิธีแก้ไข ปัญหาให้ ขงเบ้งเมื่อได้ทราบดังนั้นแล้วก็ดำเนินการตามที่ชายชราบอกทุกประการโดยได้เดินทางไปที่บ้านอัน และก็ไปเจอจึงเข้าไปทักทายพูดคุย แล้วก็ขออนุญาตที่จะไปเอาใบไม้ชื่อว่าใบต้นหุยเหียบและน้ำพุที่ว่า โดยฤาษีก็บอกและอธิบายซ้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งขงเบ้ง จึงถามว่าท่านอาจารย์นี้ชื่ออะไร ฤาษีก็ตอบว่าข้าพเจ้าชื่อเบ้งเจียดเป็นพี่ชายของเบ้งเฮกเมื่อขงเบ้งได้ฟังก็ตกใจแต่ฤาษีบอกว่าเรานั้นเป็นนักบวชไม่ต้องกลัว และเบ้งเจียดก็ชี้น้ำพุและต้นหุยเหียบให้ขงเบ้งทั้งยังบอกเคล็ดลับให้ขงเบ้งทราบว่า น้ำพุที่1 2 3และ4ที่เป็นพิษนั้น เนื่องด้วยใบไม้ตกลงไปสะสมอยู่พิษจากใบไม้จึงออกมาละลายในน้ำ หากขงเบ้งต้องการน้ำสะอาดใช้ ก็ให้ทำการขุดบ่อใหม่ ซึ่งยังไม่มีใบไม้ร่วงลงไปก็จะได้น้ำใสสะอาดสามารถดื่มกินอาบได้ตามต้องการ เมื่อขงเบ้งทราบเช่นนั้นก็เข้าไปเอาทั้งใบหุยเหียบและก็ตักน้ำพุ เพื่อจะไปแก้น้ำพิษเมื่อได้ของตามต้องการทั้งหมดแล้วขงเบ้งก็กราบลาฤาษีออกมาจะเห็นว่าการที่ขงเบ้งยกกองทัพมารบม่านก๊กครั้งนี้ก็เป็นการผจญภัยครั้งสำคัญ ก็มีสีสันอีกแบบหนึ่ง ตามสไตล์ของผู้แต่งคือหล่อกวนจง ซึ่งแต่งเรื่องสามก๊กนี้ไว้เมื่อประมาณ700กว่าปีที่แล้วก็ถือว่าในยุคนั้นก็ก้าวหน้าแบบสุดๆแล้ว ณตอนนี้ก็จะขอยุติสามก๊กตอนที่ 17/2 ผจญภัยม่านก๊กของขงเบ้งลงไปก่อน ขอเชิญท่านติดตามรับฟัง ตอนต่อไป ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย สวัสดี